แกงจืดจ้า แกงจืด มาชวนกินแกงจืดกันค่ะ ร้อนๆ ชุ่มคอชื่นใจค่ะ แกงจืดปลาบดค่ะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ ผักกาดขาวค่ะ อร่อยค่ะ จีหมัดยีหยกซุยทองจ้า สร้างโชยจ้าไหลละว่าโชยค่ะ พูดผิดกงชอโจ มาค่ะ มากินกันค่ะเหยาฝันเซี่ยโหเมโตโหเมโต อร่อยถึงใจค่ะ นี่ค่ะ มากินข้าวกันนะคะ แกงจืดค่ะ ใครไม่ชอบกินเผ็ด เรามีแกงจืดสำรองค่ะ ถ้วยโตๆเบ้อเริ่มเบ้อเริ่มเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กินค่ะ กินค่ะ ปลานิล
ปลานิล
ปลานิล อบขิง มาแล้วค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เพื่อนๆจ๋ามากินกันจ้า ปลานิลจ้า ตัวโตโต มีแกงจืดค่ะ แกงจืด มาค่ะ ไข่ค่ะ ไข่เจียวหรือไข่ทอดเนี่ยแหละค่ะ น้ำพริกกะปิก็มีค่ะ เชิญจ้าตามสบายเลยนะคะ อยากกินอะไรได้ทั้งนั้นค่ะ แม่ครัวมาเองค่ะ มาจากเมืองไทยเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ น้ำแกงปลาบดค่ะ ใส่วุ้นเส้นด้วย ลืมบอกไป มีสรรพคุณหลายอย่างเลยค่ะ พูดไม่หมดค่ะ เปล่าค่ะ พูดไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ทำกับข้าวไม่เป็นก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่รู้ใส่อะไรมั่ง ดูหน้าปลาไปก่อนเนาะ โอเคนะคะ
ลงไปเอาข้างล่างเอา
ค่ะ
ขึ้นมาอีกได้ปะ
เอาอะไรคะ ได้ได้ได้
อยู่ในหลักสับฟองอะ
หลับสับทอง
หลักสับฟองที่ล้างถังขยะ
โจสัน สวัสดีตอนเช้าค่ะ โจสันแปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ เซ็กฟาน่ากินข้าวค่ะ เหยา ใกล้ตานะเช้าตานะยำทองอ่ะ หยีสกหยี ยำท้องอ่ะ กินน้ำแกงค่ะ น้ำแกงจืดปลาบดค่ะ ถ้าพูดผิดอะไรไปขออภัยด้วยนะคะ มากินกันค่ะ โจชานจ้าโจชานค่ะ โจชานก็คืออาหารเช้าค่ะ มาค่ะมากินข้าวกันนะคะ ไข่เจียวค่ะ ไข่ทอดค่ะ เช้าตาลค่ะ ท้องอ่ะ ท้องก็คือน้ำแกงค่ะ เช่งท้องค่ะ แกงจืดค่ะ แกงจืดก็ใส่ หยีซุย หยีซุยทองค่ะ หยีแปลว่าปลานะคะ ปลาบดก็แปลว่า หยีซุย หยก ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังรับชม มากินข้าวกันนะคะ ลืมบอกไปค่ะ มีน้ำพริกกะปิอยู่ด้านข้างบนไข่ด้วยค่ะ นี่ค่ะโอ้อร่อยเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ pao hk ด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จอยกินค่ะ หาชีกินเนาะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ โจยกินแปลว่าลาก่อนค่ะ ลาก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ มีอะไรเด็ดๆมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ไข่เจียวน้ำพริกกะปิ บ๊ายบาย